สำหรับทุกคนที่รอคลิปนำนำคลิปคลิปท่องเที่ยวเที่ยวของช่องช่อง The Vance ดี เอ็ม ดี Channel นะครับ คลิปท่องเที่ยวตอนนี้อยู่ในช่วงตัดตัดต่อกำลังกำลังจะกำลังกำลังกำลังจะเสร็จครับ ครับกำลังผมจะจะทยอยลงคลิปท่องเที่ยวเที่ยวในแต่แต่ละพื้นที่อีก่อน โดยคลิปท่องเที่ยวในแต่ละคลิปที่ผมโพสต์อาจจะโพสต์คนละวันกันนะครับ เช่น อย่างคลิป คลิปที่ผมโพสต์ไปล่าสุดที่ไปกระบี่อ่ะอาจผมอาจจะโพสต์ โพสต์วันนี้แต่ถ่ายถ่ายนานแล้วแล้วแล้วนะครับ คลิปต่อคลิปท่องเที่ยวสถานที่ต่อไป ก็อาจจะเป็นคลิปที่ถ่ายถ่ายทำก่อนไปจะไปจะไปกระบี่ นี่ครับ ช่วงนี้ผมรู้สึกว่า ช่องผมลงลงเกมมาเยอะ เยอะละได้เวลา ปั่นคลิปนำเที่ยวลงลงสักทีส่วน ส่วนซีรีส์ นิยายเสียง ผมจะ ผมจะบอกบอกอีกทีนะครับว่าลงอยู่หรือเปล่าแต่บอกบอกแต่ลงลงแน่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 นอนครับ